สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาธนูนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาพันธ์ และดาวที่สมผุดในกระดานเนี่ย ผมสมผุดณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ นะฮะ แต่หนึ่งกุมภาเนี่ย ดาวพุธเนี่ยยังอยู่ที่ราศีธนูนะฮะ จะย้ายมามังกรเนี่ยวันที่ห้ากุมภาพันธ์แล้วผมเห็นว่า เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาทั้งเดือนก็เลยยก ดาวพุธเนี่ยจากธนูมาไว้มังกรเลยนะฮะ ก็ว่ามันก็จะครอบคลุมในเดือนกุมภามากกว่านะฮะอ่ะเริ่มกัน ธนูเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือคือดาวพฤหัส วันนี้เดี๋ยวนี้พฤหัสไปอยู่ที่มีนนะครับ ภพพันธุพ่อแม่พี่น้องนะ ถิ่นอาศัยบ้านที่ดินรถยนต์นะฮะประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วย อันนี้ถือว่าให้โชคด้านที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินรถยนต์ ครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากนะธนูเนี่ย หนึ่งปีเต็มๆเลยตั้งแต่ สงกรานต์ปีหกห้าถึงสงกรานต์ปีหกหก พระฤหัสจะอยู่ที่มีนเนี่ยถือว่าดีงามหนึ่งปีสำหรับธนูทุกๆคนเลยสำหรับธนูทุกๆคนนะฮะใช้คำนี้เลยนะครับผม แต่บางคนเนี่ยบังเอิญว่า ดีจริงไหมอ่ะ ภพเรือนดีดาวอยู่ในจุดที่ดีนะฮะตำแหน่งดีอีกนะ เพื่อความมั่นใจต้องไปถามท่านทักษาด้วยอย่าลืมท่านทักษานี่สำคัญสุดๆนะฮะเป็นเครื่องยืนยันว่า ดีจริงนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ๊ะมันมีความไม่ดีซ่อนอยู่ด้วยนะนะเช่น ถ้าเป็นทักษะเนี่ยมันมีทั้งหมดอ่าแปดทักษะนะฮะมันมีทั้งหมดแปดทักษะ ก็ดีงามเกือบทุกทักษะยกเว้นการกินีเท่านั้นจะเป็นสีเป็นเดช มนตรีอาอายุบริวารช่างเถอะมูลละช่างเถอะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะฮะ ยกเว้นกาลีอันนี้ถือไม่ดีไม่งาม ถ้าใครเรียกว่าหนึ่งในแปดอะส่วนใหญ่จะได้ทักษะที่ดีนะธนูเนี่ยส่วนใหญ่ๆจะได้ทักษะที่ดีมีส่วนน้อยที่พฤหัสปีเนี้ยแม่สิบสองปีตรงนี้ดีที่สุดเลยนะฮะ คืออ่า ดีถ้าถามผมนะ เผลอๆดีกว่าทับลักษณ์ที่ธนูเป็นเกษตรเกษตรทับลักษณ์ดีไหมดีแต่ตรงเนี้ย ดีกว่านิดๆตรงที่ว่าได้ปฐมเกณฑ์ด้วยฮะดีกว่านิดๆตรงที่ได้ปฐมเกณฑ์เกษตรก็เป็นปฐมเกณฑ์ก็เป็นนะบังเอิญ ฉัน <laughs> ฉันดันเป็นกาลีอ่าถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ต้องหายก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเป็นกาลี เกณฑ์ดี เกณฑ์มันก็ยังดีอยู่แต่มันมีความไม่ดีซ่อนอยู่ในเรื่องของพันธุนี่แหละ ตัวคุณที่ไปร่วมพันธุอ่ะ พ่อแม่พี่น้อง ถิ่นอาศัยบ้านที่ดินรถยนต์ มีความไม่ดีไม่งามอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในปีนี้และเขาอยู่มาก็หลายเดือนแล้ว น่าจะสัมพันธ์น่าจะตัวเองอ่ะคุณอ่ะธนูอ่ะ น่าจะรู้สึกว่า ฉันได้รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีไม่งามบ้างแล้วล่ะนะแต่บางคนอาจจะยังไม่เกิดเพราะว่าเขายังมีเวลาอีกต้อง สองเดือนนะสองเดือนนิดๆอ่านะ ก็คือเขาจะย้ายวันที่สิบเก้าอ่าเมษา นั่นแหละ นะฮะมีเวลาที่เขาจะออกฤทธิ์ออกเดช ในเรื่องอ่าดีงามหรือไม่ดีงามร่วมด้วยอย่างนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ๆเลยอะใช้ว่าส่วนใหญ่ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดีนะดีนะจะมีส่วนน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า เกิดความเสียหายนะลัคนาธนูเนี่ยเกิดความเสียหายในเรื่องของพันธุเพราะตัวเอง ดันเป็นกาลีจรเข้าให้เนี่ยอะไรอารมณ์อยู่ประมาณนี้แหละ นะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ทีนี้มาดูการเงินอ้าวเงินก็เป็นเกษตรนั่นบอกแล้วธนูเนี่ย <laughs> ธนูเนี่ย เสาเนี่ยเป็นการเงินเนี่ย ตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยกลางปีหกสามเนี่ย เป็นเกษตรอยู่เนี่ยเหมือนกับมาแช่ไว้เลยเงินฉันดีนะเงินฉันดีนะตั้งแต่กลางปีหกสามนะฮะ เพราะว่าการเงินเป็นเกษตรแต่ อารมณ์ของเสาเนี่ย เสาก็คือเสาอะครับเป็นเกษตรก็เป็นเกษตรนะครับแต่เขาจะมีอยู่ ทายโทษทุกอาทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาอะไรอย่างเงี้ย เคร่งเครียดวิตกกังวล คิดมาก เกี่ยวกับเงินเงินทองทองไหมเป็นอย่างนั้นฮะเขาทับเขาเป็นเกษตรก็จริงแต่อาการนี้ ก็ยังคือพระเสาร์ด้วยเหมือนกัน นะฮะธนูเนี่ยตั้งแต่กลางปีหกสามนะมีเรียกว่า วิตกกังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองไหมเป็นอย่างนั้นร่วมด้วย แต่ก็ต้องทายว่าเงินฉันเป็นเกษตรไหมเงินฉันก็เป็นเกษตรเงินฉันมั่นคงไหมเงินฉันก็มั่นคง อ่านะฮะ จะแตกต่างกันก็ต้องดูว่าหนึ่งทักษามาอย่างไรเหมือนพระราชเมื่อกี้ทักษามาอย่างไรล่ะมายืนยันไหมว่าเฮ้ยดีจริงๆนะ หรือ เฮ้ยเป็นเกษตรจริงแต่เป็นกาลีอันนี้ทายลบเลยนะฮะหนักหน่อยครับยืนยันหนักหน่อยฮะกาลีถ้าเป็นเกษตรแล้วก็แม่เอาเรื่องเอาราวเนี่ยเสาด้วยอีกอ่า ประมาณอย่างนี้เลยอ่ะ นะฮะประมาณอย่างนี้เลย ที่สำคัญ <coughs> ดาวเดิมครับ อันนี้เรียกว่า ตัวแปรเรียกว่าหลักเลยก็ได้อะหลักเลยก็ได้นะ ทักษะยังช่วยอะไรแทบได้น้อยเลยอ่ะอ่ะนะถ้ามีอะไรมาอยู่ที่มังกรและเป็นกรกฎ นะแล้วก็เป็นปรปักษ์กับดาวเสาร์ด้วยเนี่ยอันนี้ซัดกันแน่เลยฉันฉันจวกเธอก่อนเลยอ่าฉันไม่สนละนะทักษะคุยทีหลังเลยนะทักษะคุยหลังปีเข้าไปทำร้ายก่อนเลยอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนะต้องดูด้วยธนูต้องดูด้วยเดิมมีใครไหมมังกรเดิมมีใครไหมกรกฎนะ นะถ้ามีในส่วนดีเอาดีไปถ้ามีในส่วนร้ายก็เอาเรื่องสินะทีนี้การเงินเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยเงินมั่นคงไหมเงินมั่นคงอ่าเราทายดาวจรเนี่ยเราไม่เห็นทักษะเนี่ยเราไม่เห็นดาวเดิมนี่ก็ต้องเอาล้วนๆจรล้วนๆเงินดีไหมเงินดีอ่าทายไปก่อนเงินดีนะฮะ ใครมาอยู่ด้วยอาทิตย์กับพุธอ่าเริ่มอาทิตย์ก่อนอาทิตย์เป็นใครอาทิตย์มาจากสิงห์สิงห์มาจากอะไรสุภะสุภะมาสู่การเงินสุภะคือความสำเร็จ ฉันมีความสำเร็จการเงินสิก็เดือนกุมภาทายได้อย่างนั้นนะอ่าเดือนกุมภาก็ทายได้อย่างนั้นนะ สุภะยังเป็นคันลองชีวิตด้วย คันลองชีวิตช่วงนี้มีการใช้เงินไหมทายได้อย่างนั้นร่วมด้วยนะทายอย่างนั้นตอนนี้มีเรื่องต้องใช้เงินแล้วล่ะทายได้อย่างนั้นด้วยมีความสำเร็จมีความสำเร็จแต่มีการใช้เงินมีการใช้เงินร่วมด้วยนะมีการใช้เงินร่วมด้วยนะฮะเพราะว่าสุภะเนี่ยยังเป็นคันลองชีวิตและก็เป็นทางไกลด้วย อาจจะมี ต่างถิ่นแดนไกล อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาสัมพันธ์ทางการเงินคุณแต่ยังไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะเออแต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรนะนะประมาณนี้ต้องดูก่อนมีดาวอื่นเขาว่ายังไงเพราะสุภะคือทางไกลเราก็ไม่รู้อะไรหวาทางไกลแต่บางทีเจ้าชะตารู้เองอ๋อฉันทางไกลฉันคือตรงนี้แหละก็นั่นแหละ อ่ะพุธล่ะ พุธก็มาอยู่การเงินพุธมาจากกันพุธมาจากอะไรฮะกัมมะครับและพุธมาจากอะไรอีกพุธมาจากปัตตนิ กัมมะคือการงานการกระทำปัตตนิคือ คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา อ้าวมารวมกันสิ นะฮะการเงิน ความสำเร็จ อ่ะ เงินทองเกิดความสำเร็จจากการกระทำของฉันหรือการงานก็ได้นะ อาจจะมีคู่ครองมาร่วมหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามาร่วมในความสำเร็จนี้ด้วย ถ้าเป็นทางไกลก็ตรงเนี้ยสององค์เนี้ยการเงินนะฮะกับการกระทำแล้วก็คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาอันนี้ยืนพื้นไว้แล้ว นะ มาตีความที่อาทิตย์กัน สำเร็จไหมหรือมีทางไกลมาร่วมไหมอ่าประมาณนี้นะลองลองดูของฉันเป็นยังไง จะให้ธนูทุกคนมันเหมือนกันมันไม่ได้ แต่มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละ และ รายละเอียดที่ต่างกันแน่นอนแต่ละคนรายอยู่บ้านเดียวกันยังรายละเอียดต่างกันเลยนะอยู่บ้านเดียวกันรายละเอียดยังต่างกันเลยนะฮะนับภาษาอะไรคนละที่คนละทางกันฮะนะฮะคนละครอบครัวนะฮะร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนก็ว่ากันไปรายละเอียดเท่านั้นอ่ะที่จะแตกต่างกันนะฮะว่าตรงนี้เอ๊ะสำเร็จไหมหรือเอ๊ะทางไกลไหมอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ <coughs> สุภะยังเป็นการศึกษาทางไกลก็ได้นะฮะเรียนต่อต่างประเทศอะไรเนี้ยใช้สุภะดูนะฮะ อาจมีการติดอาจจะต้องไปเรียนทางไกลก็เลยต้องใช้เงินใช้ทองอย่างนี้ถ่ายได้ก็ถ่ายได้แน่ๆช่วงนี้กำลังต้องจ่ายอะไรเกี่ยวกับการศึกษา ถ่ายได้อย่างนั้นเหมือนกัน นะฮะถ่ายได้เหมือนกันนะฮะ มีการกระทำเนี่ยฮะการกระทำต่างถิ่นแดนไกลใช้เงิน นะฮะนะฮะการกระทำหรือการกระทำเนี้ยเกิดความสำเร็จทางการเงินนะฮะหรือ มีคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา มาร่วมในการกระทำเนี้ย นะฮะมาร่วมในการกระทำเนี้ยที่ต้องใช้เงินใช้ทองร่วมกัน อะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน นะทายเนี่ย ปัตตานีเนี่ยเป็นตัวแปร กับดาวอาทิตย์เสาร์เนี่ยเงินยืนพื้นเลยไม่ยุ่งกับเรื่องอื่นเลยเงินยืนพื้นนะฮะเงินยืนพื้นดูที่ตัวเองทางไกลเกี่ยวไหม ต่างศึกษาทางไกลเกี่ยวไหม นะฮะ นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นทางไกลเฉยๆก็ได้ มาเกี่ยวยุ่งเรื่องเงินไหมโดยมีคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยลองพิจารณาของท่านดูสิธนูนะคุณเป็นธนูคุณลองคิดดูเกี่ยวไหมผมว่าน่าจะมีเรื่องเนี้ยเข้ามาสัมพันธ์แล้วนะฮะ ทีนี้มาดูต่อไปจากนี้ก็คือดาวศุกร์ นะฮะศุกร์ ศุกร์มาจากอะไรลาภผลที่ราศีตุล นะตอนเนี้ยที่บ้านที่บ้านลาภผลเนี่ย เกิดมีเกตมาสถิตอยู่เกตลักษณะที่ว่าเอาน้ำใส่แก้วแล้ววางไว้ น้ำก็นิ่งใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับไม่มีเกตอ่ะแต่พอเราไปขยับแก้วหรือดีดแก้ว ปิ้ง น้ำกระเพื่อมปุ๊บนั่นแหละอาการของพระเกตอ่ะ นะอาการของพระเกตไม่นิ่งอ่า ลาภผลที่มีอยู่ไม่นิ่งซะแล้ว <laughs> ไม่นิ่งซะแล้วทำไมไม่นิ่งอ่ะนะเกตมาอยู่ฮะนะลาภผลที่ไปอยู่ตรงอ่าสหัชชะ ก็ไม่นิ่งไปด้วยแสดงว่าสุขที่ไปเนี่ยไปอย่างไม่นิ่งแล้วทีนี้ <laughs> ไปอย่างไม่นิ่งแล้วไปไหนไปสหัชชะไปติดต่อนี่ เห็นไหม มีการกระทำที่ต้องใช้เงินใช้ทองอาจมีต่างถิ่นแดนไกลร่วมด้วย อาจมีเพราะว่าตรงนี้ถ้าเป็นสุภะก็ไม่ต่างถิ่นแดนไกล นะฮะคือความสำเร็จก็ได้ฮะหรือการลองชีวิตก็คือ ชีวิตฉันช่วงนี้ ต้องร่วมหุ้นร่วมร่วมหุ้นร่วมร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครไหมที่ต้องใช้เงินใช้ทองได้เหมือนกันเห็นไหมสุภะคือฉะนะฮะแปลให้อย่างนี้แหละนะแสดงว่าสหัชชะเนี่ย มีลาภผลไปสหัชชะมีลาภผลไปสหัชชะ สหัชชะคือการติดต่อฮะ ไม่หรือไม่ก็ญาติหรือไม่ก็เพื่อนฝูงสามอย่างเนี่ยอ่ะหลักๆนะอย่างอื่นยังมีอีกแต่หลักๆเนี่ย การติดต่อ นะมีการติดต่อหรือเพื่อนฝูงหรือญาติ นะฮะ มา อ่า ลักษณะอารมณ์นี้น่าจะ ไปหาเขามากกว่าเขามาหาเรานะ นะขอทายว่าไปหาเขาซะมากกว่าใช้คำว่ามากกว่านะไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ยืนยืนยันว่า อาจจะมีเขามาหาเราบ้างแต่ ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า น่า ลาภผลน่าจะไปหา เหมือนกับ ลาภผลไปหาการติดต่อก็มีการติดต่อเกี่ยวกับลาภผล ไปติดต่อลาภผลเราเนี่ย จะต้องไปร่วมกับเพื่อนหรือว่าญาติก็ได้อะ เนี่ยมันมีคำว่าหุ้นส่วนอยู่ตรงนี้ด้วยไง เนี่ยดาวพุธเนี่ยหุ้นส่วนทางการเงินอะไรเนี่ยทางไกลเนี่ยมีการไปแล้วไงไปติดต่อ เฉยๆก็ได้หรือติดต่อญาติหรือติดต่อเพื่อนฝูงก็ได้หนึ่งในเนี้ย มีการอย่างนี้แหละและพุธยังมาอ่ะศุกร์ไม่ใช่พุธศุกร์ยังมาจากที่พฤษภด้วยใครเอ่ยอาริครับ อาริ มหาอ่าอาริมหา สหัชชะ อาจจะมีการติดต่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้ว นะฮะอาจมีการติดต่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วหรือเพื่อนฝูงมีปัญหาต้องให้ลาภผลไปช่วยเขาหรือหรือหรือ ญาติ มีปัญหาหรือเพื่อนฝูงมีปัญหาเนี่ย ต้องใช้ลาภผลไปแก้ปัญหาเขาเพราะรู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาเราก็เลยต้องไปแก้ให้หรือเปล่าอะไรอยู่แถวๆนี้ถ่ายได้อย่างนั้น แล้วเพื่อนฝูงก็ไปไหนเพื่อนฝูงไปที่อ่า ปัตตานี ลูกบริวารบุตรบริวารปัตตานีอ่ะ ไม่ใช่ปัตตานีฮะ ปุตตะ ปุตตะนะฮะปุตตะ ปุตตะคือบุตรบริวารนะฮะ มีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับลูกลูกน้องหรือเปล่า และเนี่ยฮะ ท่อนบนของราหูเขาอยู่ตรงนี้ นี่ท่อนล่างเขาเขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยฮะต่อตัวเรียบร้อยแล้วนะในช่วงเนี้ย ต่อตัวเรียบร้อยราหูกำลังสูงละพูดง่ายๆละ ปุตตะราหูก็คือสหัสชะไปอยู่ปุตตะเนี่ย สหัสชะกำลังตอนเนี้ย ลมในธาตุไฟต้นธาตุโอ้โห พลังนี่เหลือกินเหลือใช้แถมท่อนล่างมาต่อก็เรียกกันว่า เกษตรที่กลุ่มเนี่ยนะฮะเผลอๆต้องเรียกคุณพี่เลยนะ ต้องเรียกคุณพี่เลยนะ โชลองคิดดูดิลมไปเจอไฟแรงๆอ่ะมันจะทำให้ไฟเนี่ยโชติช่วงขนาดไหน แถมมีเต็มตัวด้วยอำนาจเหลือล้นเลยเฉพาะราหูองค์เดียวก็มีอำนาจพอพอตัวแล้ว ทีนี้ ท่อนบนท่อนล่างเขาเนี่ยถึงกันแล้ว นะฮะเรียกว่า เต็มเหนียวเลยทำให้ลาภผลคุณเนี่ย กับพืออย่างรุนแรงละทีนี้กับพืออย่างรุนแรงแล้วลาภผลฉันต้องไปติดต่ออะไรบางอย่างต้องใช้ลาภผลไปติดต่ออะไรบางอย่างต้องใช้ลาภผลไปติดต่ออะไรบางอย่างหรืออาจจะเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับญาติเพื่อนฝูงก็ได้ นะฮะ ปุตตะเนี่ย ยังเป็นเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะครับ เสี่ยง ความเสี่ยงครับ ความรักใหม่ๆเสี่ยงยังไงเหรอ เอ๊ะ เพื่อนฝูงเนี่ยลาภผลกระพืออย่างหนักเนี่ยไปหาการติดต่อแล้วมีเพื่อนฝูงมีอะไรเนี่ย แล้วไปอยู่ความเสี่ยงเนี่ย อาจมีการติดต่ออะไรที่เสี่ยง เล่นหุ้นเสี่ยงไหมเสี่ยงนะฮะ นะ นะฮะความเสี่ยงครับเช่นเล่นหุ้นหรือจะไปซื้อหุ้นตัวไหนช่วงนี้มีความเสี่ยงนี่แหละมันเป็นการติดมันเป็นการติดต่ออย่างปุตตะแหละมีการติดต่ออะไรกับความเสี่ยงค่อนข้างใหญ่ๆโตพอสมควรนะ เพราะลาภผลคุณอย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรบางอย่างให้แก้ด้วย นะฮะ แสดงว่ากำลังจะ ทำจะทำจะทำอะไรที่มันค่อนข้างจะใหญ่พอตัวแหละในเรื่องของความเสี่ยงแหละช่วงนี้นะทายอย่างนี้ได้นะทายอย่างนี้เนี่ยถึงต้องแบบว่า ทางไกลเนี่ยมันเรื่องหุ้นเรื่องอะไรก็ทางไกลเยอะนะนะใช้เงินน่ะมีการกระทำที่ต้องใช้เงินนะและ อ่า ต้องใช้ลาภใช้ผลไปลองเสี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่า กำลังจะเสี่ยงอะไรอยู่ไหมทายได้อย่างนั้นนะฮะลัคนาธนูคุณกำลังในเดือนกุมภาพันธ์คุณกำลังจะลงทุนในการเสี่ยงเสี่ยงอะไรบางอย่างอยู่ไหมทายได้อย่างนั้น นะฮะเอามาดูซิว่า ความเสี่ยงเขาไปไหนความเสี่ยงเขาเนี่ย ไปอาริ นั่นเข้าให้ไปอาริ อุปสรรค ปัญหาภาระหนี้สิน เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้จะไปลงทุนเสี่ยงๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังอะไรฮะ อันนี้ต้องระวังว่า เหมือนกับ ภาระหนี้สินไปกู้เขามาลงทุนเสี่ยงๆไหม นะครับไปกู้เขามาลงทุนเสี่ยงๆไหม อังคารว่าอย่างนั้น อังคารว่าอย่างนั้นนะครับเห็นไหมพอรวมๆกันแล้ว ก็ต้องดูด้วยว่าเนี่ย ตัวเองอะทักษะยังไงนะทุกดวงเนี่ย ใส่ทักษะดีก็ดีไปใส่ทักษะร้ายก็ร้ายไปและดาวเดิมอยู่ตรงไหน ให้คุณประโยชน์ไหมล่ะ ถ้าให้คุณประโยชน์ ก็ดี ถ้าให้โทษล่ะก็ร้าย นะฮะเพราะต้องมีรายละเอียดก็คือทักษะและ ดาวเดิมดาวเดิมนี่สำคัญกว่าทักษะด้วยนะฮะสำคัญกว่าทักษะมากด้วยอ่ะใช้คำนี้มาก ทักษะมีหน้าที่ ยืนยันว่า ฉัน ครั้งนี้ที่ฉันมาอยู่ตรงนี้ทุกดวงเนี่ย ฉันมาดีฉันมาร้ายอย่างไร นะฮะหรือฉันมากลางๆ ก็ว่ากันไปแต่เกตไม่มีทักษะเนาะอ่านะฮะ แต่ดาวทุกดวงเนี่ยมีทักษะหมดยกเว้นมฤตยูไม่มีนะฮะแล้วก็เกตไม่มีจันทร์ก็มีแต่จันทร์ไม่เห็นในนี้เพราะว่า จันทร์เดินราศีละสองวันครึ่งอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวทายพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เปลี่ยนแล้วก็เลยไม่ต้องทาย ไม่เหมือนจันทร์เดิมจันทร์เดิมนี่ดูกันยาวเลยนะ <laughs> ดูกันยาวเลยนะจันทร์เดิมเนี่ยสำคัญทีเดียวนะสำคัญมากด้วยสำคัญอ้าวแล้วจันทร์จรเขาใช้ยังไงเขาใช้เวลาดูฤกษ์ดูยามด้วยจันทร์จรเนี่ยสำคัญจะออกฤกษ์นี่ถ้าจันทร์ไม่สวยนี่เขาตีตกไปเลยนะ นะฮะตีตกได้เลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่า เป็นอันดับต้นๆที่ต้องดูก่อนละพระจันทร์เนี่ยนะฮะได้ว่าเอ๊ะช่วงนี้ฤกษ์ดียามดีอะไรไหมอะไรเงี้ยดูจันทร์ก่อนจันทร์คุยกันก่อนเลยอ่ะคุยจันทร์ก่อนจันทร์ไม่ดีได้ตีตกไปเลยไปต้องไปหาตรงตำแหน่งจันทร์ทีแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ ประมาณนี้นั่นน่ะดวงจันทร์เขาเป็นอย่างนั้น นะแต่เรามาถ่ายดาวจรลักษณะอย่างเงี้ยดาวเดือนเนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับท่านหรอก นะสองวันครึ่งก็เปลี่ยนแล้วเรื่องราวก็เปลี่ยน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 เดือนหนึ่งเนี่ยเดินครบจักรเลยรอบจักรเลยเดือนหนึ่งอ่านะฮะ เนี่ยอารมณ์ของลักษณะของ ลัคนาตุลในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เหมือนคุณกำลังต้องใช้เงินใช้ทอง ไปลงทุนอะไรไหมอ่ะ คุณจะต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนน่ะดูดูแล้วนะดูดูดูน่าจะเป็นอย่างนี้ มันเป็นการลงทุนแบบว่ามีการเสี่ยงร่วมด้วยนะ บางคนนะ บางคนบางคนก็ลงทุนธรรมดา นะฮะบางคนก็ มีความเสี่ยงร่วมด้วย นะฮะมีความเสี่ยงร่วมด้วยทีนี้ไอ้เสี่ยงดีเสี่ยงร้าย ต้องดูดาวเดิมกับทักษะอันนี้สำคัญ นะถ้าเสี่ยงไม่ดีอันนี้ก็ไม่น่าแหละอันตรายเพราะความเสี่ยงเฉยๆก็อันตรายอยู่แล้วเขาถึงเรียกความเสี่ยงไงปุตตะ นะฮะนะฮะอ่ะถ้าปุตตะไม่ดูความเสี่ยงดูอะไรได้บ้างดูความรักสิ <laughs> ดูความรักอ้าวถ้าดูความรักดูอย่างไรก็ต้องดูปุตตะนะก็ต้องมาเจาะที่ปุตตะ เอออ่ะหมดเจาะเจาะที่ปุตตะ ปุตตะความรักอยู่นี่ความรักใหม่ๆอยู่นี่นะปัตตานีเนี่ยคือคู่ครอง จะทายความรักไหมร่วมด้วยเหมือนกันนะแต่ถ้ามาดูว่าเป็นรักใหม่ รักใหม่ก็ต้องดูปุตตะก่อนปุตตะไปไหนปุตตะไปอาริเรียบร้อยเลย ปุตตะไปอาริ เอ๊ะความรักใหม่มีปัญหาไหม ทายได้อย่างนั้น <coughs> ทายได้เลยแหละ นะทายได้เลยแหละปุตตะเนี่ยนะฮะความรักใหม่ๆเอ๊ะช่วงนี้เป็นปัญหา ปัญหา ไปอยู่ที่ศาสตร์ชะ เอ๊ะไอความรักที่มีปัญหาเนี่ย มีเพื่อนมาเกี่ยวไหม ญาติพี่น้องอ่ะ มาเกี่ยวข้องด้วยไหม นี่ นะนี่ แสดงว่าเอ๊ะเพื่อนยุญาติบอกอะไรหรือเปล่าทำให้ความรักครั้งนี้กำลังมีปัญหาอยู่ อารมณ์อยู่ประมาณนี้อยู่แถวๆนี้แหละ นะอยู่แถวๆนี้แหละเพราะอะไรฮะ เพราะเนี่ย ศุกร์อยู่อ่ะพุธ ไปอยู่บ้านราหู นะอังคารก็อยู่บ้านศุกร์ นะศุกร์มาอยู่บ้านราหูราหูอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านศุกร์ศุกร์ไปอยู่บ้านราหูเห็นไหม เขาแลกกันอยู่สลับกันสามเรือนเนี่ยนะแสดงว่าเป็นงูกินหางอยู่แถวเนี้ย นะเป็นงูกินหางเนี่ยอาการอย่างเงี้ย นะ น่าจะมีใคร ไม่ใช่มือที่สามนะ อาการอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องของมือที่สามมันเป็นเรื่องของ ไม่เพื่อนยุก็ญาติบอกอะ <laughs> นะไม่เพื่อนยุก็ญาติบอกอะ แถวแถวนี้แหละประมาณนี้แล้วเกิดปัญหาขึ้น นะแล้วเกิดปัญหาขึ้น นะปัญหานี้จบไปอย่างไร ไปดูดาวเดิม นะทำอะไรกับใครให้ดาวเดิม นะทำดี ก็ส่งเสริมว่า ถึงจะมีเพื่อน ยุญาติมาบอกฉันก็ไม่หวั่นไหวถึงปัญหาถึงมันจะมาบอกจนเกิดปัญหาแต่ฉันก็ไม่หวั่นไหวทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ และดูสีประกอบด้วย หรือถ้าดาวร้ายมาสำคัญก็เพื่อนยุโอ้เป็นตามปากนะญาติบอกเป็นตามปากเลย นะปัญหารุนแรงจังอะไรอย่างว่ากันไปดาวร้ายมา ส่งกระแสถึงทักษะก็ไม่ดีด้วยโอ้ไปกันใหญ่ทีนี้ออกทะเลเลยทีนี้นะวุ่นวายเลยทีเนี้ย เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยกุมภาก็อยู่แถวนี้แหละ นะถ้าเรื่องความรักก็อย่างที่บอกหรือเรื่องลงทุนเนี่ยก็อย่างที่บอกอะนะนะครับอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับลัคนาธนูนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณอย่างสูงครับที่กดติดตามผมนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ